สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายแอ๋วมาป่าอีกแล้ว ว่าสิมาเบิ่งเห็ดหนังไก่ที่เคยได้เก็บเพิ่นสายยาวๆซุปีนะจ้า บ่ฮู้ว่าสิเหลือสิยังให้ยายแอ๋วได้เก็บบ่แล้วเบิ่งนำข่อยจ้าพี่น้องจ้า ฮอยเพิ่นตัดต้นไม้ <laughs> กองกันมานึ่งมาเนืดอีกแล้วสิได้บ่น้อเห็ดนี่เนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า เห็ดไข่มุกจ้าอย่างงามเลยผ่านบ่น้อนี่เนาะสิเบิ่งดูจ้า ไหนดูสิ เอ้า ก็แน่นแต่โอ้โห เบิ่ง สิผ่านบ่เนี่ยคือเป็นจั่งซั้น อีปาดเบิ่งก่อนค่ะ ผ่านอยู่จ้าพี่น้องนี่จ้าขอโทษเด้อยายแอ๋วบ่ได้ปาดให้เบิ่งยังบ่ทันได้ตั้งโตหัวตะยางเข้าป่านะจ้าย่างมาพ้อดอกนี่ก่อน ไปบ่ทันได้ฮอดหม้องอันเห็ดหนังไก่จ้า อีกสายนะแม่จ้าน้องจ้า ถูกเหยียบถูกย่ำหมดแล้วจ้า ตาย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  ยายแอ๋วสิพาเบิ่ง เลยบ่ได้เห็ดสายนี้จ้อย สิได้ตั้งใจว่าสิมาเก็บเพิ่นคักๆพี่น้องแล้วเบิ่งอยู่หม้องหันล่ะที่เพิ่นเกิดหลายๆนะจ้าพุ่นน่ะ ย่ำหมดแล้ว โอ้เสียดายเด้ พุ่นน่ะ ฮอยหักอะ ยายแอ๋วได้อยู่ส่ำนี่ล่ะจ้า หมดแอดแลด เบิ่งจ้าพี่น้อง เพิ่นถูกเหยียบถูกย่ำอยู่ใต้หั้นล่ะเห็ดหนังไก่สายที่ยายแอ๋วว่าสิมาเก็บเอาคักๆเนี่ย จงดอกน้อยๆไว้เพิ่นใหญ่แหมจ้าบ่ทันได้มาแตะต้องเลยสายนี้ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะจ้าเนาะ พอไปหาเบิ่งหม้องอื่นหาเบิ่งเห็ดแนวอื่นเนาะพี่น้องบัดนี้ หนังไก่สายนี้อยู่ใต้ป่าสนต้นสนจ้าพี่น้องก็เลยมืดฮอยอัน เพิ่นถูกเตะคือสิแม่นกวางจ้า ฮอยถูกเตะเด้อนี่ พุ่นน่ะ เบิ่งจ้ะนอนเลียดอยู่ ถึกเตะนะเอาละ สายเดียวกันจ้าอันนี้เพิ่นอยู่นอกต้นสน ว่าหนึ่งหันยายแอ๋วเก็บอยู่พูนพุ่นน่ะอยู่ทางในพุ่นน่ะจ้าพุ่น นี่จ้าพี่น้องทำความสะอาดใส่กระจาดกันเด้อจ้าเอาว่างหันคือบ่เห็นนี่ ตัดขาแล้วเลี้ยวลุกขึ้นย่างเลี้ยวมาพ้ออีกจ้านี่
พี่น้องตอนนี้ยายแอ๋วก็ได้เห็ดหนังไก่อยู่หน่อยหนึ่ง กับเห็ดไข่มุกดอกงามๆอยู่ดอกหนึ่งเด้อจ้า บาดที่นี้ยายแอ๋วก็สิย่างไปส่องเบิ่ง เห็ดดำขาเหลืองหรือว่าเห็ดแตขาเหลืองไปกันเลยจ้า
นี่จ้าพี่น้อง ใหญ่แล้วก็มีน้อยอยู่ก็มีคือเก่าล่ะจ้ายายแอ๋วก็สิเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ จงน้อยๆไว้นะจ้า ถ้าเพิ่นยังจั่งค่อยมาเก็บเพิ่นอีกเนาะพี่น้องเนาะดอกน้อยนั่น โอ้ยางงามเลยจ้าแต่ว่าแฮ่ง บ่ทันได้เอาดอกจ้าน้อยอยู่ก็บ่น้อยปานใดแต่ว่ายายแอ๋วสิจงเพิ่นไว้ซะก่อนเด้อจ้าอยากเห็นความงามนี่ อันนี้อยากเห็นเพิ่นเป็นกอนั่นไหมจ้า โอ้ยหมดก็ได้ อืมแล้วเบิ่งหอยถึกเตะ เอา ขาดไว้เถอะ โอ้นั่น ทรงไปเปื่อย หักง่ายขนาด โอ้ยายแอ๋วซื่อบื้อ ได้โทรศัพท์ใหม่ใส่บ่ทันได้เป็นจ้าพี่น้องจ้า ดอกน้อยๆก็สิบ่ทันได้เอาเด้อจ้าพี่น้องจ้า น้อยเกินโพดนั่นจั่งซั้นน่ะ มุนแอะแยะแล้วค่ะยามล้างอะ เรียกเอาดอกสีใหญ่เติบ หวังว่าดอกน้อยก็สิ ยังก็สิได้ใหญ่ขึ้นมายายแอ๋วได้มายามอีกแหน่เด้อ รอดจากกวางน้อยแหน่เด้อโอ๊ยได้ดอกน้อยแหม อืมแล้วเบิ่ง ฮอยถูกทากกินยายแอ๋วมาหาเล็มเอานำหม้องเก่าเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นก็เลยอยู่ห่างกันจ้ะนี่ อืม ถึกดอกน้อยเพิ่น นี่จ้าพี่น้องยายแอ๋วเก็บอยู่หม่องที่เพิ่นเอากองไม้มากองที่ลงคลิปไปให้เบิ่งแล้วละจ้า มาเล็มเอาดอกที่ยังบ่ทันได้ใหญ่ที่ ที่จงดอกน้อยไว้นะจ้าพี่น้องจ้า จงดอกน้อยๆไว้อีกคือเก่านั่นล่ะ หาได้มาเก็บเพิ่นอีก จ้ะ ปาดอยู่หม้องนี้มางามแท้ แต่ว่าเพิ่นน้อยอยู่จ้าพี่น้องยายแอ๋วบ่ทันได้เอาเด้อนี่ เหลือให้กับใครสิได้มาเก็บเพิ่นอีกสิได้เบิ่งงามๆ อืมพี่น้อง ยายแอ๋วว่าอยู่ใต้กองไม้นั่น ถ้า ถ้าเพิ่นบ่ได้เอากองไม้เอาไม้มากองคือสิหลายแท้ มึงดูบ่น่ะห้อยเพิ่นไถเข้ามา ยู่เข้ามานำกองไม้แหม มุดเข้ามาเอา สิเบิ่ง มีอันไหนดอกใหญ่บ่ว้ายดอกใหญ่อยู่ พุ่นน่ะ นี่จ้าพี่น้องมาเล็มแต่ละเที่ยวก็ได้หมกบักใหญ่หนึ่งอยู่เด้อจ้า มาจ้าพี่น้องมาเก็บอยู่อีกหม่องหนึ่ง หม่องละนิดละน้อยตื้มกันก่อนเพิ่นสิมาเหยียบ <laughs> เฮ้ยเสียวเด้ เสียวเพิ่นสิเหยียบไปหมดเด้อเอาน้อยๆนำบาดนี่ อันนั้นบ่เอาดอกน้อยอยู่เด้อน้อยอยู่จ้า ซื้อเบิ่งอันนี้ หม่องเก็บเห็ดยายแอ๋วแฮ่งมีหม่องละนิดละน้อยพี่น้อง เลยสิบ่ได้เก็บ บ่ได้เก็บอีกหลายปีอยู่เด้อจ้าเพิ่นเหยียบย่ำหมดแล้ว สั่วสิเกิดขึ้นมาอีกอะอีกโดนอยู่ บ่อยากเอา จงไว้ซะก่อน เสี่ยงดวง เหลือก็เหลือบ่เหลือก็ บ่มีคำสิเว้า <laughs> จักสิว่าจั่งใด จงไว้ซะก่อนดอกจ้าหม้องหั้น นี่ก็อีกหม้องหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องได้ตื้มกันไปอยู่หม้องละนิดละน้อยหม้องละหมกละจ้า มาเก็บอีกหม้องหนึ่งต่อจ้า แม่นบ่เนี่ยฮะ แม่นอยู่ หยุมเอาซะเปียงเนี่ย เอาหมดซะมา นี่ เอาหมดก็ได้ โอ้ยสิมืดอีกแล้ว ยายแอ๋วว่าสิไปเก็บเห็ดแตดำน้อยสิไปทันบ่นี่พี่น้องสิบ่มืดก่อนติจ้า นี่ก็อีกหม่องหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องได้หมกใหญ่คือกันจ้ายายแอ๋วบ่ได้ถ่ายลงสู่ช็อตเด้อนี่ฟ้าวมาฮอดหม่องแตดำน้อยแล้วจ้าพี่น้อง สิฟ้าวเก็บเอาเด้อบาดนี้ฟ้าวก็สิฟ้าวได้ส่ำใดละเบิ่ง บ่ทันได้ใหญ่หมดยายแอ๋วก็เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆคือเก่าล่ะจ้าดอกน้อยบ่เอาดอกนี่เอาหยุมเอากันนะหม่องนี้ หยุมมาเลยล่ะ เอาเหียมือไปทางใดแล้วมั้งหั่น สิบ่ได้หอบไปตัดขาอยู่เฮียนพุ่นบ่นี่ มันสิมืดแล้ว เอา ดอกน้อยหลายเท่านั้น เอา เฮ็ดแบบนี้ล่ะ คักบ่พี่น้องมักหลายมักเก็บเห็ดจนค่ำเลย ก็ออกมาค่ำคือว่าล่ะจ้ะ สุสิแล้วเวียกแล้วงานสุสิได้เข้าป่ายายแอ๋วก็ได้ เวียกหลาย เบิ่งนี่นำยายแอ๋วจ้าพี่น้องแล้วเบิ่งจักอันใดเป็นเห็ดจักอันใดเป็นขี้เหี้ยเป็นใบไม้ยายแอ๋วหอบออกมาหม่องแจ้งสิตัดขากันเด้อจ้า มาเก็บเอาที่อยู่ใต้กอหญ้าเติมอีกจักหน่อยแล้วก็สิได้เมียบ้านละจ้า สิได้ไต่ไฟละสปอตไลท์ก็บ่มีนำเพิ่น <laughs> สิได้ห่อฮอดสปอตไลท์มาติพี่น้อง มันค่ำไวมืดไวจ้ะยามนี่ สิเข้ายามหนาวเนาะ เดี๋ยวไปเห็นแล้วเด้อค่ะเห็ดกระดำ อัน เวลาก็มืดก็ค่ำ แม่นบ่หือหันเห็นอยู่ไสหึบ่แม่นแม่นแม่นนี่ แม่นอยู่เด้อ นั่น ขายาวดีอยู่ในป่าหญ้านี่ หลายอยู่แต่ว่าขาดมะล่องมะแล่งบ่สมบูรณ์แหมจ้าเห็ดก็ได้ นี่จ้า นี่ก็อีกหม่องหนึ่งจ้า นี่เด้อจ้าพี่น้อง เห็ดดำสองอย่างสองชนิดของยายแอ๋วมื้อนี้ ของคลิปนี้ ก็ได้เห็ดแตขาเหลือง เห็ดแตดำน้อยจ้า เครื่องกระจาดได้อย่างละหมกใหญ่หนึ่งพุ่นละ บาดที่นี้ยายแอ๋วก็สิได้จบคลิปสิฟ้าวแล่นออกป่าแล้วล่ะจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิกๆเว้าหลายๆช่องน้อยๆขอให้พากันอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจั่งพ้อกันกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าจ้า โชคดีจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ